ตำรวจวิ่งเร็วจุง เออ
เดี๋ยวเองเอารถไปทำอะไรกันหรอพี่น่าจะ
ไม่เป็นไร
ยืนเหม่อประมาณชั่วโมงอ่ะ
มืออะไรล่ะพี่ชายใหญ่
เอาเคลียร์งานข้างนอกดิน้อง
ไม่ฟาร์มหรอ
เอาเราก็หาเงินข้างนอกมาทบเงินข้างในแทนไง
อ๋อไม่แต่กาชาเขาเพิ่งเปิดไปพี่จะมาทบอะไรล่ะ
หมดแล้วเนี่ยเติมไปยังไม่พอเลยเนี่ยที่เติมอ่ะ
รอบหน้าอีก 100,000ไหมล่ะอาดูทรงแล้ว มาแน่
โอ้ มาแน่
หนูว่ารอบหน้า 100,000 มาแน
หนี้สินอ่ะ หมายถึงหนี้สิ่นอ่ะมาแน่
โอ้โหตอนแรกขนาดพี่เพิ่งมาเล่นพี่ยังเติมไปตั้งกี่หมื่นเท่าไหร่นะ
เอา เติมไป30,000 เอง
อ่ะเติมไปสามเพิ่งขนาดเพิ่งมาเติมไปสามเดี๋ยวเล่นไปสักพักหนึ่งเดี๋ยวว่าเนี่ยรอบหน้ามาแสนชัวร์ทรงเนี้ย
ไม่ถึง
เออมองเขามันเป็นเรื่องตลกแน่
ยังไงก็ไม่ถึง
จ้าไม่ถึงแน่
ไม่หมายถึงเงินในกระเป๋าอะยังไงก็ไม่ถึง
ยังไงก็ไม่ถึงจ้ะ
<laughs> ใช่ ไม่ใช่ที่จะเติมนะเงินในกระเป๋าเนี่ย
เฮ้ยมีคนมาโจกขอพร้อมเลยพร้อมเลยเร็วๆโอ้โหกูเขาสูตรขาวยังไงเขาก็ไล่กูค่ะ เขาไม่ไล่สูตรขาวหรอกค่ะ <laughs> ยังไงก็ไล่กูถ้าส่งแน่ยังไงก็ไล่กูแน่ กูก็กลัวนี้
ฮัลโหลสวัสดีครับ
อุ้ยมาจกกันเต็มเลย ตกใจ อ่ะไงล่ะออกคนแรก ถ้าเรายืนเฉยเราอาจจะไม่โดนนะพี่ชายใหญ่ อ้าก็กลัวนี้ ก็กลัวนี้
ตำรวจเขารีบจัง
น่าจะยืนเฉยๆเนาะพี่เนาะ แต่ตำรวจบอดอะโหดโหดแบบโหดเลยอะ ใช่ก็กลัวนะ รถมันก่ำใช่รถมันก่ำอันนี้ยังไม่ได้จูนแบบดีๆเลย
โอ้แล้วมันสะบัดจัง
อันเนี้ยสูตรผีบอก ใช่มันสะบัดแต่มันแรง เขาว่าเจ็ดแล้วพี่
มันดับไวจังเลยเฮีย
ขอเทคสองไหม
เราไม่มีกล่องนะ
โอเคไปมอบเลย
เองขับปะล่ะ
ปะ
ต้องเรียกช่างปะเองขับปะเรียกช่างดีกว่า
เขาให้เรียกเหรอ
ถามมา ตำรวจเรียกช่าง
อ้าวกูหนีดิอย่างเงี้ยพี่กูโดนจับแน่กูก็หนีแน่ พี่กูโดนจับกูก็หนีแน่น้อง ตำรวจวิ่งเร็วจุง เออแต่ GTB ฟังง่ายจริง พี่อะน้อง ที่นี่นี่ลงน้ำได้มุ้ย รถเจนเก่าที่นี่ก็คือเนิร์ฟหมดแล้วใช่ไหมะ อ๋อแสดงว่า GTB ก็คือเฉยๆถูกปะ อุ้ยก็กลัวนี่ คุณตำรวจเดี๋ยวไล่หนูนะ ว้ายก็กลัว ว้าย เจ็บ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  ขโมยรถตำรวจได้ปะวะ เมื่อกูก็ยืนรอดูพี่โดนจับกุมนานมากเมื่อกี้ กลัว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  กลัวกลัว กลัวกลัวกลัว เกูไม่โดนจับแน่นอนขออนุญาตไม่โดนนะครับจก ขออนุญาตไม่เสียตังค์กับการจกแคปนะครับ หนูมันเป็นนักวิ่งมาราธอนมาแต่ไหนอะไรแล้วโทษทีนะ วัยรุ่นออนฟุตแน่ รอดแน่ รอดแน่ เออเหนื่อยหน่อยนะคะเจอโจรเคเคนะ เหนื่อยหน่อยนะครับน้อง ไม่เป็นไรนะคะคุณตำรวจ จะโจรเคเคนะ ไม่ต้องตกตะลึงไปนะครับ ไม่ต้องตกตะลึงไปนะครับ เนาะครับเนาะ รถเราอยู่ตรงไหนนะหนูวิ่งเข้ามาในนี้วิ่งมาจากไหนวะ รถอยู่ตรงนี้ปะ รถเราอยู่ฝั่งนี้ปะพี่แชทฝั่งนี้ปะ เมื่อกี้ เอ๊ะ เราวิ่ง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 ขึ้นมาจากบนสะพาน ก็ แป๊บหนึ่งนะ สักพักกูโดนปล้นไหม
ไปไหนเปล่าครับ
อ่ะหนูมาดูรถตรงนี้ครับ พี่ชายไปส่งตรงนี้หน่อยได้ไหม
อ๋อโอเคครับ ได้ครับ
ขอบคุณครับ
ได้ครับ
ฮัล
รถ
ตรงไหน
โหลพี่
อยู่ไหนอะลีอา
หนูมาดูรถน่ะอ้าวรถหายอ่ะ
ที่ไหน
อ่ะรถหายอ่ะเดี๋ยวพี่ไปส่งหนูที่นายเหลืองได้ไหมครับ
ได้ได้ครับได้
ขอบคุณครับ
อ๋อมีคนไปรับแล้วเหรอ
เออหนูมาเจอใครก็ไม่รู้อ่ะเขาพามาส่ง
แลนเหลืองใช่ไหม
เอาเซ่เอาเซ่
โอเคโอเค
ขอบคุณครับ เอาละกูพี่ชายใหญ่กูรถหายแล้ว <laughs> พี่ชายใหญ่หนูรถหายแล้วทำไงนี่ ทำไงนี่ มาหาหน่อยสิ เฮ้ยเดี๋ยวเก็บของก่อน เฮ้ยพี่บีเคไปเอารถมาตอนไหน
อะไรนะ
ไปเอารถมาตอนไหนนี่
พาวมา
อ๋อ
เองจะไปทำอะไรต่อปะ
ไม่รู้จะทำอะไรอ่ะ พี่จะไปทำงานแล้วใช่ไหมหนูอยู่รถนะ
เออพี่น่าจะเหม่อพักหนึ่งอ่ะเอารถไปใช้ก่อน
โอเซ โทรมาแน่
ได้
ตายห่าแล้วคันนี้ก็คือมันใช้ทำงานไม่ได้แล้วป่ะอีคันนี้ต้องขับ C8 ป่ะเมื่อกี้เห็นเขาขับ C8 แล้วแบบว่าแรงมากแนะ เอ้ยก็จบได้แล้วแหละ อ้า อุ๊ยฉันขึ้นรถฝั่งนี้
ก็รอให้เขาไปก่อนดิ อ่ะเองเห็นปะ เขาไม่เลือกเองวะเขาเลือกเองวะไอ้บอยเขาเลือกเองวะ เขาเลือกเองวะ
ฉันโดนแน่เลยโดนเขาเฉยมันแค่เป็นแค่ GTB น้อยน่ารัก รถของหนูมันเป็นแค่ GTB น้อยน่ารักนี่ไงกูโดนแน่ โอ้โหเขาไม่เลือกคนรถโหดอ่ะ เขามาเลือกคนน่ารักแบบหนูแน่ กลัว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  กูก็กลัวแน่ เฮ้ยไปหนึ่งแล้ว เอ๊ะน้องหนึ่งล้อแล้วเนี่ย แล้วคนเขายังกำ เออมาไล่รถประมูลแล้วมันเหนื่อยไงเขาก็ต้องมาไล่เอาแบบว่าคันแบบกำๆก่อนป่ะเอาความจริง เป็นหนูหนูก็ไม่ไปไล่นะรถประมูลอ่ะ กลัวกลัวแน่ โอ้รถหนักอ่ะ รถหนัก <laughs> อ่ารถน้องหนักมาก ถ้ามอบก็คือโดนจับอยู่ดีฉะนั้นแล้วเราก็ลองหนีก่อนเขาเรียกว่าต้องลองจิ้น ลองดิ้นดูก่อนนะ โอ๊ยโอ๊ยเจ็บเจ็บ โอ๊ย กูโดนบัมชัวร์ทรงนี้ กูโดนบัมชัวร์
ครับ
ฉันจะโดนบัมแล้ว กูก็กลัวแน่ รถมันกำจน control ไม่ได้เลยอ่ะน้อง รถมันเก่าจนมัน control ไม่ได้เลยอ่ะ แฮ
ซ่อมไหมครับ
อะไรนะคะ
ซ่อมหรือเปล่า
ไม่ครับไม่ครับเจอเลยก็ได้ครับ เฮียแล้วกูโดนกี่นาทีวะเนี่ยน้อง อุ๊ยกดผิด
อะไรอ่ะคุกเข่าเหรอ
เฮ้อ
อ่าอ่าอ่า
อ่ะแป๊บนึงนะแป๊บนึงแป๊บนึง
อ่ะ ผู้หญิงล็อกรถก่อนไหม
เอารถก่อนเปล่า
อ๋อไม่ใช่รถหนูรถพี่ชายครับ
ขโมยรถมาอีกหนึ่งกระทงพี่อันนี้
รถพี่ชายหนูไม่ได้ขโมยนะ
ไม่เชื่อครับโอภาว่าพูดก็ไม่เชื่อ
ฮ่า
อ่ะรถได้ไหมเนี่ย
สภาพ
โอ้โทรศัพท์เข้า
แล้วกูโดนจับ
นี่คดีอะไรอะพี่
ครับครับ
อันเจลละกัน
จ่ายตรงนี้ปะจ่ายตรงนี้เรื่องเงียบ
อันเจลเลยละกัน
ไม่งั้นเองโดนปรับ
หนูโดนตำรวจจับค่ะ
มันมีสีสันดีนะแบบเนี้ย สีสันในต้น
โดนตำรวจจับแน่
668
โอเคครับงั้นหนูอ่าน
ใช่ไหม
มาด้วยกันหมดเลย
ไหม
ประตูให้หน่อย
ได้กระเป๋า
มาด้วยกันหมดเลยอ่ะ
เปิดแล้ว
79
เปิดแล้วเปิดแล้วเปิดแล้ว โอเคเสร็จแล้วครับ
คุณตำรวจ
ว่าง่าย
อันเจลเท่าไหร่อ่ะ
ไปแต่ประกันตัวนะครับ
ได้ครับ
เดี๋ยวของการชื่ออะไรครับเนี่ยพุดดิ้งเหรอ
พุดดิ้งครับ
ครับเอประกันโทรศัพท์ไหมเอ่ย
ประกันครับ
ว่า8,000ครับประกันตัวไหม
ประกันค่ะ
ประกันตัวก็8,000แหละครับ
คือหนูต้องไปกดมาเหรอ
8,000คือรวมประกันแล้ว ไม่เดี๋ยวผมปรับเลยครับ
โอเคครับ
กระเป๋าอะไรเอ่ย
กระเป๋าแป๊บนึงนะ กระเป๋า435ครับ 8,000กูไม่ทำแล้วค่ะงานนำอ่ะ
เรียบร้อยครับ
ขอบคุณครับ
ขับรถปลอดภัยครับ
ขอบคุณครับ อีเชี่ย เชี่ย 8,000นะ 8,000นะ โห เชฟ เชฟหนูโดน 8,000 เชฟ
ทุกคนคงรู้กฎหมายเมืองนี้มีไว้แหก จะเกียรติยศหรือศักดิ์ศรีเมืองนี้ไม่ได้มีไว้แจก